พระตำหนักสง่างาม ลือนามสวนสมเด็จ เกาะเกร็ดแหล่งดินเผา วัดเก่านามระบือ เลื่องลือทุเรียนนนท์งามหน้ายนศูนย์ราชการ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องยกระดับจิตวิญญาณ วันนี้เป็นวันหยุดราชการตรงกับวันเสาร์ผมจะไม่คุยในเรื่องวิธีการฝึกจิตฝึกใจของเรา แต่มันก็มีแฝงอยู่ในแต่ละคลิปด้วยเช่นกันคำขวัญของจังหวัดนนทบุรีที่ขึ้นต้นมานั้น คงจะบอกท่านผู้ชมได้ว่าวันนี้ผมจะคุยเรื่องราวของจังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็น สิ่งสำคัญประจำจังหวัด ตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นต้นมาศาลากลางหลังเก่าประจำจังหวัดนนทบุรี อาคารศาลากลางจังหวัดนนทบุรีหลังเก่าสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2453 โดยกระทรวงยุติธรรมพื้นที่ตั้งของศาลากลางแห่งนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่ที่แบ่งมาจากที่ดินจัดซื้อเพื่อเตรียมการสร้างเรือนจำมหันตโทษ คือเรือนจำกลางบางขวาง เดิมที่มีจุดประสงค์ให้พื้นที่ส่วนนี้สร้างเป็นโรงเรียนกฎหมาย แต่เนื่องจากในขณะนั้นยังไม่มีบุคลากร จึงได้ใช้พื้นที่แห่งนี้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนราชวิทยาลัย ตัวอาคารใช้งบประมาณการก่อสร้าง 559,868 บาท 69 สตางค์
นี่เป็นแดนไม้
และได้แล้วเสร็จเปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช 2454 และราวปีพุทธศักราช 2468 ได้เลิกกิจการไป ในปีพุทธศักราช 2471 ถึง 2535 อาคารหลังนี้จึงได้เป็นที่ตั้งของศาลากลางจังหวัดนนทบุรี หลังจากนั้นอาคารหลังนี้ได้ใช้เป็นที่ตั้ง วิทยาลัยมหาดไทยพุทธศักราช 2551 และในปัจจุบันนี้ตัวอาคารบางส่วนได้จัดเป็นพิพิธภัณฑ์ประจำจังหวัดนนทบุรีศาลากลางจังหวัดนนทบุรีหลังเก่านี้ตัวอาคารสร้างขึ้นด้วยไม้สักตามสถาปัตยกรรมตะวันตกตัวอาคารหันหน้าออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นเส้นทางคมนาคมหลักในสมัยนั้น นนทบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย สถานที่ต่างๆ หรือจะเป็นบุคคล สัตว์ วัตถุ ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลสมัยอยู่ตลอดเวลา ไม่มีสิ่งใดที่จะคงทนอยู่ตลอดไป มีเพียงสิ่งเดียวที่ไม่มีวันเสื่อมสลาย ไม่มีวันตาย ก็คือสภาวะจิตวิญญาณของเรา เกิดมานับกับนับกันไม่ถ้วน แล้วเราจะเป็นเช่นนี้ตลอดไป หากเรามีความเข้าใจเรื่องของการปฏิบัติจิตฝึกใจตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้ตรงเส้นเข้าทางในการที่จะปฏิบัติจิตเพื่อการหยุดการเกิดถือว่าหมดหน้าที่ในการเกิด ก็คือฝึกจิตของเราให้สู่มรรคผลนิพพาน เส้นทางมรรคผลนิพพานนั้นถ้าเราฟังหลวงพ่อมาโดยตลอดและจับใจความสำคัญ เราก็จะทราบได้ว่าเส้นทางไหนก็คือเส้นทางการฝึกใจเข้าสู่การเป็นพระอริยเจ้าในด่านแรกเลยก็คือ การเป็นพระโสดาบันตั้งแต่ขั้นสัตตขัดตรงขึ้นไป เมื่อสภาวะจิตเรายืนอยู่ในตำแหน่งพระโสดาบันได้ จิตของเรามันจะมีความฉลาดขึ้นเรื่อยๆ และจะมีความละเอียดตัดสังโยชน์มากข้อขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราตัดสังโยชน์3ได้ และมีใจปรารถนาพระนิพพานแล้ว อย่างนี้ถือว่าบารมีกำลังใจของเรานั้นใกล้ที่จะเต็ม ตามที่หลวงพ่อได้บอกไว้ นี่แหละคือเส้นทางที่จะบรรลุมรรคผลจริงๆ แม้ใจเรายืนอยู่ในตำแหน่งพระโสดาบันในชาตินี้ก่อนตายตอนนี้ได้ ถึงเราจะไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้ เราก็สามารถไปปฏิบัติจิตฝึกใจต่อในชั้นสวรรค์ชั้นพรหมได้ แม้เราจะเป็นเทวดานางฟ้าเราก็สามารถปฏิบัติได้ และเราก็มีโอกาสมากที่สุดสามารถบรรลุมรรคผลได้เช่นกัน ด้วยการเป็นเทวดานางฟ้านั้นเขามีตาทิพย์ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศในวันพระที่พระจุฬามณีเจดีย์สถานในวันพระพอเราฟังองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถึงบาปบุญคุณโทษ เราก็จะเห็นถึงผลที่ได้รับทันที ทำให้จิตของเราสามารถตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารเข้าพระนิพพานได้ง่ายที่สุดเมื่อสิ้นบุญวาสนาจากการเป็นเทวดานางฟ้าเมื่อใด ก็จะบรรลุเป็นพระอรหันต์เข้าดินแดนพระนิพพานเมื่อนั้นด้วยทันทีเช่นกันครับ แต่ละคลิปที่ผมนำมาพูดคุยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวต่างๆ แต่ก็หนีไม่พ้นแฝงเร้นไปด้วยหลักการฝึกใจ หรือจะเป็นคติธรรมสอนจิตสอนใจเทคนิคทุกสิ่งทุกอย่างประสบการณ์เรื่องเล่า ทั้งหมดก็จะนำมาพูดคุยกันที่ช่องนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดติดตามขออนุโมทนาจิตครับท่านผู้ชมอยากฟังอยากทราบเรื่องอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วผมจะนำมาทำคลิปเจอกันพบกันที่ช่องนี้ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงและปฏิบัติจิตให้เข้าตรงเส้นทางในการที่จะ เป็นพระอริยเจ้าในเบื้องต้นให้ได้เสียก่อนอย่างอื่นเราค่อยว่ากันทีหลังอย่างน้อยที่สุดเราสามารถหนีนรก เปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานได้ตลอดไปตราบใดที่ยังไม่เข้าพระนิพพานเราจะไม่มีสิทธิ์ไม่มีโอกาสไปเกิดในดินแดนอบายภูมิทั้งสี่นั้น เด็ดขาด สวัสดีทุกท่านครับ